Three, two, one.
สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ ผมบอยวิถีบ้านเฮาครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับ แลงๆ มื้อนี้ครับ พามาอัปเดตบรรยากาศยามค่ำแลงครับ พระอาทิตย์สิลับขอบฟ้าครับ ชาวไร่ชาวนา ต้อนงัวต้อนควายเข้าคอกครับ มื้อนี้ครับได้ฤกษ์งามยามดีครับ วันที่ 29 นี่ก็แตงโมครับ เริ่มจ่อหน่วยแล้วครับ นี่เป็นหน่วยแล้ว แตงโม แตงโม ปลูกทุกอย่างครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮานี่แหละครับ พามาเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับ นี่ ดงตะไคร้ก็จะแซมไปด้วยบักเขือนะครับ นี่ ตะไคร้ พามาอัปเดตครับ อันนี้ก็เป็นแปลงข้าว แปลงนาข้าว ประมาณครึ่งงาน ครึ่งของครึ่งงานครับ เอาไว้ลองเลี้ยงปลาดุกเบิ่งครับ นี่ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง มากำลังเย็นๆ พอดี ฝั่งนี้จะเป็นมันครับ มันหวานญี่ปุ่น นี่ครับ ปลูกไป อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอได้อยู่ได้กิน อันนี้ลง นี่มันเลื้อยมาทางป่าเขาครับ มันหวานญี่ปุ่น เดี๋ยวเราก็จะตัดเอาข้างล่างที่มันเลื้อยลงงานหน้าเนี่ยครับ ไปขยายปลูกอีกต่อไปครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศครับ